ละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับโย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  วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด100 วันในโลกแฟนตาซีนะครับอยู่กับ ใครครับเนี่ย ตอนที่
ครับ ผมท็อปนะครับท็อปจากท็อป
ฮันเตอร์
ฮันเตอร์นะครับ
โอเค ผมว่าเพื่อนๆคงจะเคยเห็นนะ <laughs> โอเค
อีกแล้วเหรอ
ซึ่งบอกเลยนะครับ <coughs> เป็นโลกแฟนตาซีเนี่ยมันจะมีมังกรด้วยนะครับ
ใช่แต่อย่าเพิ่งเจอเลยดีกว่า
ผมว่าเราต้องเจอแน่นอน
อย่าเพิ่งเจอกูจะไม่ยุ่ง
<laughs> ม้าน้ำเหรอวะ <coughs> เฮ้ยมึงไปตัดไม้ก่อนนี้
เรื่องนี้เรื่องนี้ท็อปจะไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งนะ โอเคทำขวานก่อน
ไอ้กินเห็ดได้ไหมอ่ะ
สิ่งที่เอาชีวิตรอดในคืนนี้แน่นอนต้องหาอาหารกับอาวุธเครื่องมือ
กินเห็ดไหม
เฮ้ย
กินเห็ดเปล่า
เห็ดอะไรวะเห็ดเมาเหรอ
เห็ดตี
เอ้ย อย่าปวนนะอะไรอ่ะ
ขุดหลุมหาหินไง
เนี่ยขุดหลุมอยู่เนี่ย จำเป็นต้องครับเตาเผาก่อนนะ <coughs>
เออได้ไอ้เหี้ย ถางอ่ะเรียกว่าถาง้ป่าเลยทีเดียว
เฮ ย โอ้โห
เอาให้เกลี้ยง เกลี้ยง โต๊ะ
เอ้ยเราว่าสร้างบ้านแถวนี้ดีกว่าท็อปวิวสวยด้วยเนี่ยตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะตั้งถิ่นฐานตรงเนี้ย
จ้ะ
เฮ้ยหาปลากินดีกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มึงก็ชิวเกิน มึงอยู่ในโลกแฟนตาซีจริงป่ะเนี่ย
<laughs> อ่า
ชิวเกิน
แฟนตาซีไงก็จับปลาหาอาหาร
โอ้โหไอ้เนี่ยเขาแฟนตาซีของมึงเนี่ยมึงรู้ไหมไอ้เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยที่มึงพูดมามึงลืมไปเหรอ
กลัวอะไรโอ้เราคือพระเอกในเรื่อง แอนิเมชันพระเอก
ไม่ใช่พระเอก
เป็นพระเอกเหมือนดูเมะเรื่องเนี้ย
แล้ว มึงจำพระเอกตอนใน
สู้มังกรเงี้ย
ป่านรกเดินดินได้ไหม
<laughs>
ฮะมึงจำได้ไหม
นี่สร้างตรงนี้เลย สร้างนี้สร้างนี้ ชุบชุบโอเค เอาอีเตอร์ไม้เผา
ความมั่นใจ ความมั่นใจของมึง
มังกรแต่มังกรไฟมันเผาบ้านได้นะ เหี้ย
เอ๊ะ
หืม
เดี๋ยว เฮ้ย
อะไรวะ
ที่นอนขนแกะมันต้องสีเดียวกันด้วยเหรอ
เออไม่รู้เอ้ยไม่ใช่นี่ อะไรวะ
เออเออ
เอ้ยอะไรวะ
เออเออ
อะไรอะไรอะไร
ไอ้ creeper เกิดแล้ว creeper เกิดแล้ว
โอ้ เฮ้ยมันจะเห็นหน้ามองหน้าเราเปล่ามันอัดหน้าไหมเนี่ย
เห็นนั่นไหมเห็นนั่นไหมคุณผู้ชม
ปักไฟดิ
มีสิ่งมีชีวิตตัวสีเขียว ทำตัวแบบไม่รู้ไม่ซี้ทั้งที่เรา
หนอน หนอนไงสีเขียว
เห็นและมันก็รู้ว่าเรามอง
หนอน เฮ้ย
แต่มันเมินเราอยู่ แล้วเรามองมันอยู่
<laughs> หนอนหนอน
เรามองมันอยู่ ตอนนี้มันเริ่มเขินแล้วมันเริ่มเขินแล้วเออ creeper เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาได้มา
กูถ่ายคลิปอยู่กูถ่ายคลิปอยู่
เอานี่มึงดูนะ
เออไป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 
ปักไฟก่อน
เอาเร็วเร็วเอาไอ้เหี้ยมึงสู้ดิเร็วเร็ว
อ่า
จะมาสู้เนี่ย
ชุบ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 อู้
ตามเก็บกูว่า
เอ็กหน่อยเหี้ยเอ็กสาวหน่อยโอ้โห โอ้ วิวสวยนะเนี่ย บ้านเรา
อ่า ดังนั้นต้องปกป้อง
โอ้โหไม้เยอะแล้ว เก็บไม้ก่อน
จะเป็นโจรชาวไร่
ท็อปปี้ชาวไร่
แฮปปี้อ่ะแฮปปี้คนเลี้ยงหมูอ่ะ
happy happy happy
เอาละเราจะไปสำรวจที่ทะเลทรายฝั่งนั้นกัน
ว่าเข้าไปในป่าดีกว่า
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงก็นะ อะไรที่ ไอ้อะไรนะไอ้เปิด เขาเรียกว่าอะไรที่แบบหนังสยองขวัญเขาห้ามทำมึงทำหมด
<laughs> เรื่อง ไหนวะ
ยังไงก็หาเจอ
เร็วเร็วเร็วกว่าอีกเฮ้ยเจอเต่าว่ะ แดกไข่เต่าได้ป่ะเนี่ย พูดตารางธาตุว่ะ ตารางกี่ตัว
โอ้ อย่าให้ต้องไล่ตารางธาตุเลย
ยัง N A H อะไร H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 
บอกว่าอย่าให้กูต้องไล่
H
กูจำไม่ได้
อ้าวเหี้ย นึกว่าจำได้พูดใหญ่ต้องไล่ อาร์ตชาวประมง อาชิเกโดอยู่เมโว
เนี่ยแล้วมึงก็จะล็อกเป็นภาษาอีสาน
อะไรอะอะไรกันนะ
เอ้าไอ้เหี้ยก็ไอ้นี่ไง
เฮ้ยมีภูเขาไฟ บ้าน ฝั่งนู้นก็น่าไปสำรวจนะฝั่งไอ ไบโอมน้ำแข็งอะ มันอาจจะเจออะไรเกี่ยวกับ แมปนี้มากขึ้นนะถ้าเจอหมู่บ้านนะ ไบโอมน้ำแข็งน่าไปมากเดี๋ยว
อืม
เว
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อย้ไป
นทางให้มันเดินด้วยนะ พรุ่งนี้ค่อยไปนะไปกับกูเดี๋ยวพรุ่งนี้
อ่ากูไม่เดียวเลย
โอ้ลูกธนูปักไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยลูกธนูปัก
มีเตียงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูได้สมุดอะไรมาไม่รู้
ไหนอะ skill อาจจะเป็น skill มึงลองเรียนรู้เลย มันเป็นสมุด skill
เอากดใช้ยังไงวะ
คลิกขวา
คลิกขวา
แล้วก็มันจะมี R learning อ่ะมึงเรียนรู้ไปเลย skill ความสามารถนักดาบของมึงอ่ะแฟนตาซี มันจะมีทักษะ skill เพิ่ม
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อะไร
<laughs> เบอร์รี่แทง
แบบ
เหี้ย เก็บเบอร์รี่ครับโอ้โหชาวสวน ต่างโลกจริงๆเนี่ย โอ้ยโอ้ยดูเมะตะเมื่อคุณดูเมะต่างโลกมากเกินไปมันจะประมาณนี้
เป็นจอห์นชาวไร่หนึ่งวัน
จอห์นนี่
แล้วไม่เฮ้ย
อะไร ใส่เดียวแม่งเลย
มาดิ
มาดิ
นั่น
อืมอืม อืม
เฮ้ยเอาว่ะ
อืม อืมอืมอืม เป็นไงบ้างบู โอ้ยเดี๋ยวฟันด้วยกันเองโอ้ยโอ้ยท็อป ธนูยิงขา
แตก มึงจะแตก
ธนูยิงขากู
ตะดูปักเข่า
เออเหี้ยโอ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 ้ยมึงอย่าดึงออกให้กูหน่อยนี่เลือดพุ่งเลยแบบ
ไอ้เหี้ยเอามึงอยากเกิดใหม่ไหม
เฮ้ยไม่เอาต่างโลกอะ
เออ
โอเคมา เข้ามา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชุบชุบชุบ
กูไปหาปลากินกันไอ้เหี้ยเนื้อ monster เมื่อกี้มันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย
มาเอาเนื้อนี่ที่กูเนี่ย มากูขับเอง
ไปละ
เฮ้ยท็อป ไปทางนี้ตรงไป
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
ขึ้นมา
เดี๋ยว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  โอเค
โอเค เรือใช่ไหมเรือโจรสลัดใช่ไหม
ใช่ เรือโจรสลัดไง
มึงไปดู Pirate of Caribbean มากไปเนี่ยเฮ้ยเต่า แต่ละเล่มเต็มแต่ละเล่มเต็มแต่ละเล่มเต็มแต่ละเล่มแต่ละเล่มเต็มแต่ละเล่ม
และตอนนี้เรากำลังจะพายเรือไปในอ่างไว้แคท
แต่ละเล่มเต็มแต่ละเล่มเต็มแต่ละเล่มแต่ละเล่มเล่ม ไอ้เหี้ย
เลี้ยวทางนี้ โอ
นางเงือกมันในนั้นนะ
้
มันร้องเพลงให้มึงกล่อมแล้วมันพามึงจมน้ำตายนะ
บู
บุกบุกบุกระวังนะมันมีบ้านก๊อบบินนะ
มันก็บินด้วยเหรอ
เออก๊อบบินอ่ะ
เยอะเหรอ
ก๊อบลินอ่ะ หมู่บ้านก๊อบลินอ่ะมันชอบจับผู้หญิงมาก๊อบลิน ไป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 ต่อต่อต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ที่ราบตรงนี้มันก็น่าสำรวจนะ
เออไป เออเผื่อที่มีบ้านก๊อบลินนะ แต่ก็ไม่มีหรอกดูใน minimap แล้วไป โซนน้ำแข็งก่อน
ก็ได้ก็ได้โซฟี
ไป let's go let's do it
ไป ไปต่อไป
แต่ละลำเต็มแต่ละลำเต็มแต่ละลำเต็มแต่ละลำแต่ละลำใช้แส้ตีไปด้วยเหรอแล้วก็พูด
ไปต่อไป ไอ้แซ่ตีด้วย
โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
อะไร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  อย่าตกใจไปต่อไป
กูว่า แต่ละลำเต็มแต่ละลำเต็มหมี
ไหนหมี
เห็นหมีไหม
บู
แต่ละลำเต็มถุยมันตบแรงเลย ไม่มีจุดก่อด้วยไอ้เหี้ย
ทิศดวงอาทิตย์ ฮัลโหล
จอดตรงนี้จอดตรงนี้
อยู่ที่ไหน
โอเคไป
อ๋อเที่ยงเที่ยงเที่ยงตอนนี้เที่ยง
โอเคยังมีเวลาอยู่ไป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  go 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 นี่เหรอ
ขอโทษในคำหยาบคาย
ตัดเอาเอง
<laughs>
อ๋อนี่เหรอ
เออมันมีสุสาน
สุสาน มันจะมีเอางี้มีวิธีอยู่ มันมีผีอยู่มึงต้องไปเปิดกล่องแล้วโด้ของแล้วก็วิ่ง ไม่งั้นมันตามมึงไปถึงนู่นแน่ โอเคป่ะมึงพร้อมยัง
งั้นกูไม่วิ่งดีกว่า
มันมีของอยู่เพื่อนเอาเปล่า กูงั้นกูเปิดเองนะแล้วมึงวิ่งนะพร้อมยัง
โอเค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  กูเตรียมแล้วกูอยู่แล้วข้างหน้าแล้ว
โอ้ย ชุบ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 โอ้ยเจอแล้ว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  ได้ทอง ไปแล้วตัวใครตัวมัน
ไปละไอ้เหี้ยตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันได้ทองได้ชุดเกราะชุดเกราะเวทมนต์ด้วยใส่แม่งเลย เฮ้ยมีเสื้อเกราะสองอันเมาดิ
มาเอาอะไรมันตามกู
เอาไว้ทำไมไม่ตามกูวะกูเป็นคนเปิด
กูจะไม่รู้กับมันนะ
มึงอยู่ไหนเนี่ยกูมาที่โล่งที่โล่งกลัวอะไรเนี่ยเออ
เดี๋ยว มึงพูดง่ายแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่โดนไล่เหมือนกูดิ
เอาขึ้นบกไปเอาชุดเกราะก่อน กูได้หัวกะโหลกกับโครงกระดูกมาด้วย
มังกรเหรอ
เปล่ากระดูกนี่ไงแต่ประดับแม่งเลย
เดี๋ยวมึงแล้วมึงไปเอาหัวเข้ามา
<laughs> กูว่าแล้วมันตาม
มึงไปเอาหัวเข้ามาทำไม
ก็มันตามมาเอากระดูกคืนไง
โอ้ย โอเคเจอละ
อุ้ยตก
โอ้โหเหี้ยดังตุ๊บ
เชียร์จกเลยจกจก
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นคนจริงๆนะ <laughs> แบบ ไอ้เหี้ยแบบเขาเรียกอะไร
กระอัก
นะหน้าม่วงอ่ะหน้าม่วงอ่ะ
เออ เฮ้ยไม้ไปไหนหมด ชุบชุบ เฮ้ยตั้งแต่ EP 1ไอ้ตั้งแต่ต้นคลิปนี้ เราไม่ได้เจอนะนานแล้วนะ7 บาป
เอาก็มันตายไปแล้ว
มันจะมีอีกหลายตัว
แล้วกูก็กินเนื้อมาแล้วด้วย
เฮ้ย โอ้ย โอเค โอ้ยอีกแล้วจุกจุก
มันจะมีคนตายเพราะตกจากที่สูง
เฮ้ยทำโล่ก่อนไหมท็อป
เออ
เหล็ก
ความคิดที่ดี
เออ ก็เก็บไว้ทำที่ขุดด้วย โอเคตอนนี้กระจกท็อป
ทำสวน
ท็อปเช้าไร
เฮ้ยมี กระดูกบ้างไหม
ไม่ได้ มีเอาทำไม
ไอ้โบ้
เอาไป อ๋อมี ตัวไปแปลงเป็นผงกระดูกไว้ยังเหลืออีกอันเดียวอ่ะ
อ้าว
เอายังเหลืออีก4 อันนี่มาเอานี่
เอามา
ไปเอาไอ้โบ้มาเลี้ยงเถอะ
มา โบ้ ไอ้โบ้
มัน
โอ้ย
ผมลิขิตนี่หว่าตั้งชื่อว่าชื่ออะไร
โบ้
โบ้1โบ้2
ไอ้เหี้ยครั้งเดียวติดครั้งเดียวติด
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
มีกี่ตัววะ
ตัวเดียว
เอ้ยมีเห็ดด้วยว่ะปลูกเห็ด ไม่เป็นไรปลูกไว้ตรงนี้โอ้ยโบวิ่งเล่นโอ้โห
ไง
บรรยากาศนี้
ทีนี้ตรงนี้กูก็มีโบ้แล้ว
สำหรับ Minecraft 100 วันในโลกแฟนตาซีนะครับ EP ที่ 1 ผมกับท็อปก็ขอตัวกันลากันไปก่อนนะครับ EP หน้าเราจะไปล่ากอบลินกันนะครับ เพื่อไปดูซิว่ารังกอบบินมันเป็นยังไงนะครับ ไปถล่มรังแม่งเลย เฮ้ย
Nope.
ยืนเก๊กทำไมวะ ไอ้นี่แม่งชอบเก๊กเพื่อนดูดิ
ไง
ใครว่าไอ้ท็อป
เอาอะ
ใครว่าไอ้ท็อปขี้เก๊กอะโอ้โห คอมเมนต์เลยนะ
ปืนมันเป็นไง
โอ้มีโบ้เหี้ย
เป็นไงไอ้เหี้ย มีหมาด้วย
โอ้แอคเกินเนี่ย โอ้ ใครว่าท็อปแอคคอมเมนต์นะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย